สวัสดีครับ มอสซี่ครับผม ครับ มื้อนี้ก็อยู่ที่ลำน้ำชีครับ หรือเรียกว่าแม่น้ำชีครับ มื้อนี้มีโอกาสได้มาตกปลาครับ มาหาปลาครับมื้อนี้ครับ อยู่ริมแม่น้ำชี ตรงนี้ก็เป็นสะพานครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำชี หรือสะพานเหล็ก สะพานทางรถไฟครับ เขาเรียกว่าสะพานเหล็กครับ สะพานเหล็ก ทางผ่านรถไฟครับ รถไฟสิแล่นผ่านสะพานเหล็กครับ นี่ครับ น้ำชีครับ ตรงนั้นเป็นแม่น้ำชีครับ สะพานเหล็กข้ามแม่น้ำชี ฝั่งพุ้นก็จะเป็นข้ามแม่น้ำเหมือนกันครับ เป็นทางของประเภทฝั่งสะพานเหล็กเหมือนกันครับ แต่เป็นทางข้ามไปข้ามมาครับ ใช้ได้เฉพาะทางรถไฟครับ ใช้ได้แต่รถไฟ รถยนต์ รถอันไม่ใช้บ่ได้ครับ <laughs> ทางข้ามครับ ไปครับ บัดทีนี้เฮาสิไปเบิ่งว่าตกปลาครับ ช่วงนี้กำลังตกปลาอยู่ข้างแม่น้ำชีครับ <laughs> ขยายภาพมันเล็กลงนิดหนึ่งครับ ครับ วิวบรรยากาศสวยๆ ครับ แม่น้ำชี สวยปะครับ ครับ จะไปเบิ่งครับผม มาถึงแม่น้ำชีครับ นี่ครับ ตรงบริเวณตกปลาครับ มาถึงที่ตกปลาแล้วครับ นี่ครับ ครับ บรรยากาศสวยงามปะครับ สวยงามครับ ริมแม่น้ำชีครับ ครับพี่สิงห์กำลังตกปลาอยู่ครับ <laughs> มีลมมี นั่นครับเครื่องตกปลาอยู่ด้านล่างครับนะครับ ตรงนั้นก็เป็นสะพานครับสะพานข้ามแม่น้ำชี ครับเนี่ย ที่รถวิ่งไปมาอยู่ครับวิ่ง สองฟากฝั่งครับสองสะพาน ฝั่งนี้ก็จะวิ่งมาทางนี้ฝั่งโน้นก็จะวิ่งไปทางโน้นครับ เป็นสะพานไปกลับ สองข้าง อีกฝั่ง ครับพี่สิงห์กำลังตกปลาครับอยู่ข้างล่าง นี่ครับ ได้น้อยพี่ ได้ยักตัวแล้ว
สองตัว
สองตัวแล้วโอ้ยสองแต้มแล้วครับ สุดยอดครับ นี่ครับสิงห์กำลังนั่งตกปลา มากับมอสซี่ครับวันนี้ นี่ครับแม่น้ำซี นี่ครับช่วง
ท่าพระขามไปท่าพระ
ครับขามไปทะ
ไปทั้งที่ท่าพระ
ครับผม
ไปทั้งคุณเขาขอนแก่น
ช่วงฤดู แล้งครับช่วงฤดูหนาวเขาฤดูหนาว น้ำก็จะลดลงแต่ช่วงหน้าฝนนี่น้ำจะโน่นครับถึงข้อสะพานเกียบ ถึงเนี่ยนะครับครึ่งสะพานมัน ถ้า ปีไหนฝนตกหนักๆมากเนี่ยน้ำมันเสีย ขึ้นไหลท่วมขึ้นเบิด
รวมพอดี
ครับ ที่เป็นข่าวท่วมตาม พื้นที่ต่ำแถวสารคามแถว ทางนั่นครับท่วมให้ลงให้หน้า ท่วมกลางเสาไฟฟ้านะครับฝนสิตกหนัก นี่ครับพี่สิงห์กำลัง ปลาครับมาเบิ่งแต้มปลาเฮาครับ ครับ ดูปลาชนิดไหนครับได้ขึ้นมา มอดสีสีโซ่บ้าง โอ้หนักเลยนะครับ นี่ครับ เป็นตะก้อยดีท่าน สุดยอดครับเนี่ย
ตัวใหญ่หลุด
ครับ
ปลาตะเพียนตัวแรกหลุด
นี่ครับปลาตะเพียนหลุดไปแล้วหันพี่สิงห์ว่าตัวใหญ่ นี่ครับปลาตะเพียน
ก
ครับ
ดหน่อย
กับปลากดหน่อยครับถ้าได้หลายตัวก็จะไปก้อยใส่มดแดงครับ ไปต้มไปนั่นกินก็ได้ ครับ ได้มาแล้วครับ สวยงามครับหมานสองแต้มแล้วครับแป๊บเดียว ใช้เบ็ดคันเดียว มากระตกอีกคันหนึ่งครับแต่ว่า <laughs> เบ็ดมันไปติดไม้ติดนั่นแล้วก็ได้ ทุ่นมันเลยนั่น ใช้คันเดียวไปก่อน แป๊บเดียวปลากินครับ ปลาเยอะครับลำน้ำซี ทอดยาวไปหลายพื้นที่ ตรงปุ่นก็เป็นสะพานข้าม แม่น้ำ ซีเนี่ยครับเป็นสะพานเหล็ก
ไป
ทางรถไฟครับของรถไฟครับ สะพานข้ามทางรถไฟ หรือสะพานเหล็ก ข้ามของรถไฟครับการรถไฟฟ้า การรถไฟดีเซลครับ สองฝั่งครับไปกลับ สุดยอดครับวันนี้ครับเดี๋ยวสิว่าเบื้องแต้มต่อไปนะครับว่าสิได้ปลา หลาย เพิ่มจำนวนขึ้นมาอีกครับ สวยงามครับ ครับบรรยากาศริมน้ำซีตามธรรมชาติ เยี่ยมมากครับวันนี้ มาตกปลา หากินตามธรรมชาติครับหาอยู่หากิน หาก็ได้กินครับ หาเนื้ออยู่เนื้อกินแรงครับ ปลามากิน
ระยะมัดมัด
ครับนานครับติดแล้วครับ ติดอีกตัวแล้วครับ มาแล้วครับ หมานครับ
หน่อยตัวน้อย
แต้มที่ 3
อุ้ย
ครับ
พอดี
ติดแล้วครับ ปลาเยอะจริงๆครับ ในแม่น้ำซี นี่ครับพี่สิงห์กำลังใส่ เงียห้ำครับ ผสมด้วย ป่นกุ้ง
กุ้งปน
กุ้งป่นครับ ผสมกับลำ ปั้นเป็นก้อนแล้วก็ตก ใส่เสียบใส่เบ็ดครับทุ่นก็ ถ้าทุ่นมันจมนี่คือว่าเนี่ยปลาดึงครับตอดแล้ว ถ้ามันจมลงน้ำไปเลยกับปลาเริ่มติดแล้วครับคือว่ามัน กินแล้ว เราก็ทำการดึงหรือถกขึ้นมา บรรยากาศสวยงามริมน้ำชีครับ
ตัวน้อยเขาหรือตัวใหญ่ก็เขา
ครับ นี่ก็ฮอ
อันนี้วัดนะ
ได้อีกแล้วครับ นานครับ แป๊บเดียวครับไม่ถึง วินาทีนะครับเมื่อกี้เนี่ย ไม่ถึง2 นาทีแล้วครับเมื่อกี้เนี่ย ติดอีกแล้วครับ
เดี๋ยวมันสิตกมันสิตกเอาไปในนี้
ครับผม นี่ครับ
ช่าง
สุดยอดครับ เห็นไหมครับ สวยงามครับ นี่ครับตัวใหญ่แล้วครับเนี่ยใหญ่ที่สุดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันก็มาตัวใหญ่เดี๋ยวมันก็มา
ครับ3 แต้มมาเนี่ยนี่แหละตัวนี้ใหญ่ที่สุด เดี๋ยวตัวใหญ่คนนี้ก็มีอีกครับ ไม่ใช้นี่ได้ตัวใหญ่นี่ก็นี่นะครับ
รุดแล้ว
5 นิ้วครับเนี่ยเข้ามือ
เราเมื่อรุดโอ้
ลดกว่านะ <laughs> ว่าต้องใช้นี่ตักนี่ครับใส่นี่เครื่องตัก
ตัวแรกรุดเลย สวิงต้องตัวสวิงตักนี่
ถ้าไม่มั่นใจเราต้องเอานี้ตักครับ รองรับมันไว้เผื่อ ปลาบางทีมันกินเข้าไป นิด ซบนิดหน่อย ไม่อื่นลึกอย่างเงี้ย มันก็จะหลุดไป
ลงปลากระมัง
โอเคแต่
เริ่มกำลังมา
นะครับแป๊บเดียวได้อีกแล้วครับ
เอาอีกแล้ว
เอาอยู่แล้วครับนั่น
ว้าย
เฮ้ยเถอะ <laughs> ปล่อยวะเนี่ยได้อยู่ไปฟักใส่น้องกันเอาเวิร์ดรอดนั่น
เอ้ย ปล่อยเลย
ครับปล่อยไป
มันหน่อยไว้
ไปขยายพันธุ์
เออ
น้อยพอ
เอ้ย
<laughs> ตัวเล็ก นิดเดียว แล้วจะตัวใหญ่เรื่อง
เอาตัวใหญ่มา
ใช้เมื่อกี้ พอดี
อันนี้ตัวน้อยโพด
ครับ เรียกไปก็ เอาไปหมกนะ <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยเบิ่งแต้มต่อไปนะครับเดี๋ยว ปลาก็จะติดเด็ก สุดยอดครับการตก ปลาที่แม่น้ำชีวันนี้ แหล่งธรรมชาติที่สวยครับ
โอ้ย
ปลา
หลุด
ลดแล้ว
เออ
ครับผม กินนะครับปลาเมื่อกี้เนี่ยแต่หลุดไปก่อน นอกจากมาตกปลา เราก็มีอาหารเตรียมมาด้วยครับนี่คือครับ มากินครับ นี่ครับขนมจีนครับเสบียงอาหาร ไปเติมพลังงานครับหิวๆครับกินครับนี่เป็นขนมจีน น้ำยาป่า โอ้โหอีกแล้วครับอีกแต้มแล้วครับ ครับสุดยอดเนี่ย แป๊บเดียวครับไม่ถึงมันกินต่อเนื่องเลยพี่ แป๊บเดียว ไม่เหมือนเรามาตอนแรกเนี่ย รอเป็นชั่วโมง แต่เดี๋ยวนี้มาติดเลยครับเดี๋ยวเนี่ย ถ้าปานมากิน ตัวแรกตัวที่สองตัวที่สามเนี่ยมันจะต่อกันต่อเนื่องกันไปเลย ทิ้งไปมันจะกิน
เดี๋ยวมากินแต่ว่า
ครับ แต่มันเริ่มมาแล้ว
แต่นี่ตัวหน่อย
ชักชวนกันมาครับถ้าได้กินตัวแรกตัวหนึ่งตัวสอง ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ครับจะตามกันมา
กินเลยเมื่อกี้
ก็ครับบรรยากาศ ริมน้ำชี
วัด
อีกแล้วครับอีกแล้วครับท่าน ครับเหมือนจับวางเลยครับ โอ้โห7-8 ตัวแล้วครับ
เนี่ย
แป๊บเดียว แบบนี้มันต้อง สิว่าได้ สร้างกิโล หลายโลเลยถึงจะตัวเล็กเนี่ยถ้าหลายโลเนี่ยมันไม่น้อยนะครับเนี่ยถ้าได้อย่างนี้ติดติดกัน โยนเบ็ดลงไปสวบกับกับกับ ยิ่งกว่าในบ่อ เขาเลี้ยงเนี่ย แล้วปลาเยอะ อันนี้ปลาเยอะนะครับเนี่ย น้ำซี น้ำใหญ่หลายกิโลครับ
หลายพันหลายจังหวัด
หลายจังหวัดผ่านครับ
ขอนแก่นสารคาม
ตามหาทุกที่
ร้อยเอ็ด
ครับผม
สุรินทร์ ชัยภูมิ
ครับ4 5 6 จังหวัดพุ่นแล้วครับ
หลายจังหวัดที่
ถึงโคราชก็ยังถึงเลยเขตตัวโคราช
เป็น ไปต่อโคราช
ครับที่ไปตอนนั้นไป
มาแล้ว
ถ่ายคลิปแบบวิถีสารได้อีกแล้วครับ ครับเนี่ย เย็นนี้ต้องเมนูปลาแบบ บุฟเฟ่เลยครับ แกงต้ม ลาบ <laughs> ถ้าได้บ่อยๆอย่างเงี้ย
มาได้ลากไป
ครับ
ปัก
ครับก้อยใส่มะแดง บีบมะนาวแซ่บ ยอด ครับ ต่อวินาทีเลยครับในปลากิน สุดยอดครับเดี๋ยว ดูสักครู่นะครับเดี๋ยวก็ติดเด็ก ปึ๊บปึ๊บครับ ไม่ได้ใช้คาถานะครับ เป็น
โอ้
สามารถเฉพาะตัว อีกแล้วครับท่านอีกแล้วครับท่าน
อันนี้ปลาสร้อย
บุ้ยครับนี่ปลาสร้อยครับ
ปลาสร้อยนกเขา
สุดยอด สุดยอดเลยพี่สิงห์
สวย
มันจับว่างมัน
อืม
<laughs> คือ ที่มีหยังลงไปกัน
แน่นอนว่ะ
ที่เมียอันเบ็ดลงไป ย่ามใดก็ได้ย่ามนั้น ครับ สุดยอดสุดยอดครับ เหยื่อลำ ผสมเป็น กุ้งป่นครับ กุ้งบด สุดยอดครับเหยื่อวันนี้ครับ
เอา
เอาอีกแล้ว
เอาปลายังระบาดเนี่ย
อีกแล้วครับ ปลาสร้อย
แม่น
อันนั้นน่ะปลากดครับเนี่ย
นั่นปลาเนื้ออ่อน
ปลากด
ปลาสังขวัต
โอ้ยครับ มันครับ ทิ้งเบ็ดไม่ทันอะไรขึ้นมาเลย
ลงหลายแห้ง ปลากำลังกิน
ปลากำลังกินเบ็ด
กำลังเข่า ปั่นเม็ดหน่อย
ช่วงหน้าแล้ง
มาตัวแรกรุดตัวไง กำลังไงรุด ตัวแรกรุด ตัวนี้ก็ได้
อีกแต้มแล้วครับ <laughs> นี่ครับมาอีกแล้วครับนี่ จับว่างอีกแล้วครับ ตอนนี้มอดกำลัง กินขนมจีนครับมาครับ ขนมจีนขนมจีนครับ นี่ครับกินข้าวเที่ยงก่อนครับ นี่ครับบ่เป็นข้าวเที่ยงนะครับมันมีข้าวบ่ายนะ ขณะนี้เวลาครับเดี๋ยวดูเวลาก่อน 12:24 ครับ ข้าวเที่ยง
ใส่จานไม่ไหนนะเป็น
24ครับ เป็นขนมจีนครับ นี่น้ำยาป่าครับ มีลูกชิ้นด้วยครับ2 ชุด ครับพี่สิงห์กำลังตกป่า ครับ ส่วนมอดกับสิงห์ ตักขนมจีนครับกินพร้อมกันเนี่ยแหละครับ กินพร้อมตกปลาไปพร้อมครับ ตามธรรมชาติ ครับมาแรงกับชิก้อยปลาครับ เฮ็ดก้อยปลากิน แล้วก็แกงครับ ได้หลายๆครับมาแรง นี่น้ำจีนครับ สุดยอดครับ ครับ